สวัสดีครับเพื่อนนักเทรดนักลงทุนทุกท่านแฟนคลับเซียวบุ๊กทุกคนนะครับ วันนี้ก็มีคลิปเกี่ยวกับการเทรดเล่าสู่กันฟังอีกเช่นเคยนะฮะ เป็นประเด็นที่ผมว่าดีนะ เพราะว่าตัวนี้ก็ กำลังศึกษาเรื่องนี้อยู่นะครับ คือวิธีเทรดอย่างมีสตินะครับ ได้มาจากฝรั่งนะครับ เขาตั้งชื่อว่า Three Principles of Conscious Trading นะครับ ตามนี้นะครับ ผมก็สรุปมาได้ หลายประเด็นอยู่เหมือนกันนะฮะ เบื้องต้นก่อนนะ ก่อนที่เราจะมีสตินะครับ เราต้องมีหลักการก่อนนะ ว่า แผนนะเรียกว่าแผนการเทรดซื้อตรงไหนซื้อเท่าไหร่ขายที่ไหนขายเท่าไหร่ก่อนนะครับ ต้องรู้ก่อนนะ ถ้าคุณไม่มีแผนเนี่ยสติ ก็ ไม่น่าจำเป็นนะฮะ สติก็คือว่า ความหมายมันเลยนะ ที่ผม ฟังจากอาจารย์เข้ามานะ คือหลวงพ่อปราโมทท่านบอกว่าสติคือการรู้เท่าทันอารมณ์ครับ รู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ตลอดเวลานะครับ ถ้าในการเทรดนี้ต้องรู้เท่าทันอารมณ์นะ แล้วก็ เพื่อที่จะ ไม่ทำตามอารมณ์ครับ แล้วก็รักษาวินัยนะครับ แล้วก็ทำตามแผนให้ได้นะครับ นี่เป็นสตินะครับ สติคือรู้ทันนะครับ ปัญญาคือความเข้าใจความจริงนะครับ เข้าใจความจริงของตลาดว่ามันไม่แน่นอนนะนี่แหละทำไม เซียนหุ้นถึงบอกว่าคุณต้องมีมองเกมผ่านความน่าจะเป็นไง ต้องยอมรับความจริงว่าเออถ้ามันไม่ใช่คือไม่ใช่ครับ แล้วก็ทำตามแผนนะฮะ นักเทรดบ้านเรา ทั้งโลกนะส่วนใหญ่นะผมว่าเกินครึ่งอ่ะ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ยังไม่เป็นมืออาชีพครับ มักจะขาดสติครับ ขาดสติคือหลงตามอารมณ์ครับ หลงตามความคิด ไม่รู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่นะ หลงตามความคิดนี่คือเป็นปกตินะ เผลอครับ เผลอคิดแล้วก็ ลืมทุกอย่าง พอเผลอคิดปั๊บเนี่ยมันมีโอกาสที่ทำให้เรา หลงตามอารมณ์นะครับ แล้วก็จะทำในสิ่งที่ ผิดพลาดตามอารมณ์ครับนะฮะ บทความนี้เขาสรุปได้ว่านะฮะ สตินี่ เป็นสภาวะที่นักเทรดทุกคนควรให้ความสำคัญนะครับ เพราะว่า มันทำให้เรามีความชัดเจนครับ และมีการมุ่งมั่นความสนใจ โดยแยกแยะตัวเองออกมาจากแรงกระตุ้นจากภายนอกนะครับ เมื่อก็ตามครับที่เราขาดสตินะครับ มันจะทำให้เราหลุดโฟกัสครับ แล้วก็ทำความผิดพลาดได้โดย ไม่ได้ตั้งใจครับ โดยเฉพาะการเป็นนักเทรดสาย day trade นะครับ โอ้โหนะฮะ มันมีตัวที่ทำให้คุณต้อง เกิดความปั่นป่วนในใจเยอะมากครับ เอฟเฟกต์ครั้งเดียวนี้อาจทำให้คุณขาดทุนอย่างหนักก็ได้นะครับ แค่จ้องจอไม่พอนะครับ เพราะว่ายิ่งอยู่ใกล้เนี่ย ยิ่งโดนหลอกได้ง่ายนะครับ เนื่องจาก เราต้องใช้อารมณ์แล้วก็ต้องใช้แรงต้อง ต้องใช้พลังงานในการจับจ้องอย่างมากครับพอ ใช้พลังงานจับจ้องมากเนี่ย มันจะเกิดความอ่อนแรงครับแล้วก็ทำให้ขาดสมาธิ ขาดการ ขาดพลังในการโฟกัสมุ่งเน้นได้นะครับ วิธีการฝึกสติในการซื้อขายนะครับ คุณต้องอย่างที่บอกไปคือ สติก็คือการจดจ่อครับจดจ่อกับสิ่งที่ทำ รู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่นะครับ มันมีกระบวนการนี้ครับคืออันดับหนึ่งเลยนะคุณต้องมีการเตรียมตัวสำหรับการเทรดครับนะครับว่า เตรียมตัวสำคัญนะครับอย่าให้เตรียมตัวที่นี่ว่าเตรียมตัว ในเรื่องของ การวางแผนนะครับการวางแผนในการซื้อขายนะครับ ระบบเป็นยังไงแล้วก็มีการเตรียมตัว พื้นที่ในการเทรดด้วยนะครับ อันที่สองคือคุณต้องมีการติดตามตลาดครับ เพราะว่าตลาดนี่มันก็มีความผันผวน ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ นั้นคุณต้อง ตื่นตัวนะครับตื่นตัวแล้วก็พยายามที่จะทำความเข้าใจครับปล่อยไปเครียดนะครับ ที่สำคัญนะครับ ถ้าคุณไม่มีสตินะครับ คุณไม่มีปัญญาไม่เข้าใจความเป็น ธรรมชาติของตลาดเนี่ย คุณจะขาดความเป็นกลางครับ การติดตามตลาดที่ถูกต้องคือต้อง มีความเป็นกลางครับ อย่าได้มีความปรารถนาที่จะเห็นบางอย่างเกิดขึ้นนะครับเพราะว่า พอคุณอยากให้อะไรสักอย่างเกิดขึ้นอย่างมากๆเนี่ยความอยากนะฮะ ความอยากอันตรายมากนะครับในทั้งทางโลกและทางธรรมนะครับคือความอยากเป็นต้นตอของความคิด ความอยากเป็นต้นตอของความทุกข์นะฮะแล้วทำให้เราเกิดอคติครับนั่นแหละ อคติเนี่ยเราจะมองหาการยืนยัน อคติแล้วครับความคิดเท็จเนี่ย วิธีการดังกล่าวนะถ้าเรามีอคตินะเรามีความอยากในสิ่งที่มัน เป็นไปไม่ได้เนี่ย มันจะพาคุณไปสู่ทางตันนะครับไม่ว่าจะเป็นการหลอกตัวเองครับแล้วก็ หลง เข้าไปในทำตัวแบบเหมือนกับติดกับดักหลุมพรางที่ทางอารมณ์หรือตลาดเขาได้วางเอาไว้หลอกคุณนะฮะ ความสงบในการซื้อขายก็สำคัญนะครับสิ่งแวดล้อมนะคุณต้องมีนะ คือ สติเนี่ย คุณต้องช่วยมันด้วยครับไม่ใช่ว่าคุณจะเป็นคนที่ประมาณว่าโหยคุณเข้าฌานได้ไม่ใช่นะครับ เราทุกคนเนี่ยน้อยคนนักที่จะเข้าฌานแล้วมาเทรดนะไม่น่าจะมีนะดังนั้นเนี่ย คุณต้องช่วยสิ่งแวดล้อมไม่ให้มันมีอะไรมากระทบด้วยนะ โดยเฉพาะอะไรครับ จัด ห้องเทรดให้มันไม่มีอะไรรบกวนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปิดโทรศัพท์นะครับ แล้วก็ กินข้าวกินปลาไม่ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็อย่าให้คนในครอบครัวมารบกวนการทำงานคุณนะครับ จะได้ ไม่มีอะไรมากวนใจคุณนะครับ ต่อมาคือคุณต้องตัดสินใจซื้อขายด้วยความใจเย็นนะครับ เป็นเรื่องยากนะครับที่นักเทรดเราเนี่ยจะสงบสติอารมณ์ได้ตลอดเวลานะครับ เพราะว่าโหการเทรดมันแข่งขันสูงมากนะครับ แล้วก็ มันมักจะมี การแกว่งราคาที่มันไม่ถูกใจเราครับนั่นแหละส่งผลให้เราเกิดอารมณ์ครับ เมื่ออะไรก็ตามที่เราเกิดความโกรธเกิดโมหะเนี่ยเกิดความโกรธเคืองเนี่ยนะ มันจะส่งผลให้เรา ตอบสนองหรือดำเนินการซื้อขายที่ไร้สตินะครับเพื่อพยายามแก้แค้นนะครับ แล้วก็นั่นแหละ ขาดทุนแน่นอนครับ ถ้าแก้แค้นในจังหวะที่เข้าจั่วพลาดนี่เละเทะเลยนะครับ หรือหรือแม้กระทั่งคุณ เทรดได้กำไรเองก็ตาม ถ้าคุณเหลิงก็สามารถที่จะเกิดอาการ over confidence แล้วก็ ซื้อขายหุ้นในแบบที่ มั่นใจเกินเหตุ ขาดความละเอียดก็พังได้เช่นกันนะครับ อารมณ์เนี่ยนะ มันส่งผล ในด้านแย่ซะส่วนใหญ่นะครับ ถ้าคุณไม่มีสติ ที่จะรู้เท่าทันมันนะครับ ก็ มันจะทำให้เกิดการ สร้างสร้างอคติ เกิดการสร้างข้อมูลบิดเบือนนะครับ ให้เราโฟกัสในสิ่งที่บิดเบือนก็นั่นแหละทำให้เรา ตัดสินใจพลาดได้นะครับ เอาแต่ใจตัวเองว่าง่ายๆนะครับ ต่อมานะครับ นักเทรดมืออาชีพนะครับ เขาจะมีการตั้งเป้าที่ เทรดอย่างมีสมาธินะครับ แล้วก็มีพื้นที่ในเทรดที่มันสงบนะครับ แล้วก็มีความ สะดวกต่อการดำเนินการเทรดนะครับ พวกเนี้ยอย่างน้อยเนี่ย อย่างที่บอกไปคือต้องสร้าง ต้องจัดสถานที่มันเหมาะสมหมดแหละ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือทัศนคติคุณต้องต้องดีต่อการตอนต่อการเทรดเราครับ ก็มัน มันสอดคล้องกับว่า ในหนังสือที่ชื่อว่าเอออันนี้เขาพูดถึง Trading in the Zone เหมือนกันนะครับ เพราะว่า นักเทรดทุกคนนะต้องยอมรับความจริงว่าการขาดทุนที่เกิดจากการซื้อขายเนี่ยนะ มันไม่ก่อให้เกิดภัยคุกคามต่อเรานะครับ แต่มันเป็นรายจ่ายมาตรฐานนะครับ นี่เป็นสิ่งที่ Trading in the Zone บอกก็จริงนะครับนี่นี่นี่เป็นปัญญานะ ปัญญาคือการเข้าใจความจริงว่าเออเนี่ยการขาดทุนเป็นเรื่องธรรมชาติครับเป็นเรื่องปกติ ถ้าเราเข้าใจว่ามันเรื่องปกตินะ คุณก็จะไม่ปล่อยให้ตัวเอง ตัดสินใจตามอารมณ์ครับ มีสติในการรับทราบรับรู้เหมือนกับ เรา เราเข้าใจลูกเราอะคือมันจะซนใช่ไหมแต่เราก็รู้ว่าเออมันมันก็มันก็โอเคของมันมันไม่มีอะไรที่เลวร้ายกับเราประมาณนี้นะครับ คุณยังเป็นนักฝึกฝนนะครับ ฝึกฝน ในการทำตัวให้แบบปรับตัว ให้เข้ากับให้รับความจริง ที่การเทรดต้องการขาดทุนครับคือต้อง ยอมรับความจริงว่าการเทรดต้องมีการขาดทุนให้ได้ครับ ทำให้เหมือนเรื่องปกติครับ แล้วก็ คือ แน่นอนเราไม่มีใครหรอกที่รู้สึกว่าการขาดทุนมันเป็นเรื่องที่แบบยอมรับได้ง่ายๆแต่ว่า แต่มันก็ต้องยอมรับครับเพราะว่า คือ มันต้องมี limit ในการในการยอมครับคือถ้าคุณไม่มี limit ที่บอกไป ในเหตุผลข้อแรกคือสติเนี่ย ก่อนที่มีสติคุณต้องมีแผนไงนั่นแหละแผนคือกรอบครับกรอบที่กำหนดเอาไว้ว่าเออเราจะยอมเสียเท่านี้นะ ถ้าเราเสียในระดับกรอบนี้ได้เนี่ย ไม่เป็นปัญหาเนี่ยเห็นไหมครับแผนจะบอกไว้ การกำหนด risk reward นี่แหละมันเป็นตัวเหมือนกับกรอบแผนเบื้องต้นที่ทำให้เรารู้ว่าแค่ไหนถึงพอแค่ไหนยอมได้แค่ไหนยอมไม่ได้ ขาดทุนเป็นเรื่องปกติครับแต่ว่าถ้าขาดทุนน้อยนะฮะ ตามหลักของ risk reward ที่ทำเงินได้นั้นนะไม่ใช่ปัญหาครับเพราะว่าถ้าคุณได้หุ้นผู้ชนะสักตัวสองตัวเนี่ย ได้คืนเลยครับแป๊บเดียวเนี่ยคุณต้อง ผ่านเกมมา พอสมควรก็คือผมว่าความเข้าใจหรือปัญญาเนี่ยมันมันไม่ได้ เกิดขึ้นมาจากการอ่านหนังสือนะแต่ต้องเกิดมาจากการกระทำครับการลงมือทำซ้ำๆซ้ำๆจนเจอ เจอความเจ็บปวดเจอความ เจอเจอความผิดหวัง อย่างต่อเนื่องเป็นปีครับกว่าที่คุณจะยอมรับว่าเป็นความจริงเว้ย เราเลี่ยงไม่ได้จริงๆเนี่ย เคยมีบางคนบอกว่าเนี่ยขาดทุนหนักมากปลอบใจหน่อยผมผมว่าไม่ใช่นะเพราะว่าคุณต้องเจอครับ คุณต้องอยู่มันให้ได้ครับเพราะว่าถ้าคุณขาดทุนแล้วคุณงองแงนะรับรองว่า จบด้วยอารมณ์ครับคุณจะพังนะครับ นี่ฮะนี่เป็นทั้งหมดนะครับที่ คุณควรเอาไปลองปรับใช้นะครับสติ สำคัญมากครับในการเทรดนะครับจริงๆผมว่าการเทรดเนี่ยมันก็เหมือนการปฏิบัติธรรมนะครับการฝึกสติการ การเรียกว่าอะไรตามตามหลักของการฝึกจิตเลยนะ ถ้าคุณใช้ตลาดหุ้นเป็นสถานที่ในการฝึกจิต ดูอารมณ์ตัวเองครับดูการกระทำตัวเองดูความคิดตัวเองเนี่ยผมว่า นี่แหละ เป็นเวทีที่ทำให้คุณเข้าถึง ธรรมะที่พระพุทธเจ้าสอนได้อย่าง ว่องไวและเข้าถึงที่สุดครับคือจริงๆผมว่าธรรมะมันไม่ได้มีเอาไว้สำหรับคนที่เคร่งศาสนาแล้วครับ ธรรมะแปลว่าธรรมชาตินะครับ ถ้าคุณเข้าใจธรรมชาตินะครับ คุณก็จะ ถ้าคุณเข้าใจการเทรดนะ คุณจะเข้าใจธรรมชาติครับเดี๋ยวประเด็นนี้ผมจะมาขยายความให้ท่านได้ฟังอีกต่อไปในอนาคตนะครับ เท่านี้นะครับขอให้ท่านประสบความสำเร็จนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ